ทีมชาติไทยครับตีไข่แตกเป็นสามประตูต่อหนึ่งนะครับ เป็นไงคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกครับ โอ้ลอง คิดถึงหนูทองที่เคยรอหัวใจไหว เคยอยู่มา แดนดินถิ่นนี้ถิ่นนี้มีดาวยังจำสวยงามสง่า มองเห็นตอนเด็กวิ่งเล่น ลมเย็นวิ่งเล่นที่นั่น หลวงปู่คุ้มครองได้เป็น โอ้ยขนลุกเลย แดนดินถิ่น ให้โด่งดังเมื่อเมื่อครั้ง ตอนนี้ช่วงท้ายเกมแล้วนะครับทดเวลาบาดเจ็บสามนาทีนะครับตอนนี้ บ้านก็มีเชื้อ ของหลวงปู่ มองดูโนเด็ดโน นี่
สนุกตื่นเต้นครับ จริงๆ วันนี้เรามีการจัดงานเลี้ยงรุ่นนักเรียนจ่าทหารเรือรุ่น สองพันสิบเก้า แล้วบังเอิญเป็นแมตช์ที่ทีมชาติไทยต้องเดินทางออกไปแข่งขันฟุตบอลซูซูกิครับกับทีมชาติมาเลเซีย วันนี้จริงๆ แล้วเรามีสอง สองคะแนนหรือว่า สอง ประตู สองศูนย์ นำอยู่ที่มาเลเซียมาเยือนที่เมืองไทยนะครับแต่แล้ววันนี้เราไปเยือนมาเลเซียครึ่งแรกใจหายใจคว่ำเนื่องจากว่ามาเลเซียนำเราถึง สาม ประตูต่อศูนย์แต่ท้ายเกมเราสามารถยิงได้ สอง ประตูทำให้เราชนะและได้เป็นแชมป์สนุกมากครับครับสุดยอดทีมชาติไทยวันนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับ อะไรเป็นให้กำลังใจกับทีมชาติไทยครับ
วันนี้เป็นไงบ้างครับเชียร์บอลไทยวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ถอดแทบถอดใจแล้วครับ แทบถอดใจแล้วครับ เกมที่แรกเนี่ย วางแผนผิด เด็กเก่ง เล่นไม่เหมือนเกมที่เราชนะเขา
ครับข้างในมี
แต่พอมองดูแล้วเนี่ย เด็กน่าจะมีความสามารถแต่ผมก็เล่นของ
เปิดครับ
เล่นของขออนุญาตครับ
อะไรครับเนี่ย
พ่อตาครับ ครับ มาเลเนี่ยแพ้ปู่ทวด นักรบอีกองหนึ่ง ขุนแผนมันกลางครับ ผมจูบไปถึงห้านาทีครับบนเนี่ยสองลูกชนะเลยบนบอกว่าหลวงพ่อขอชนะ
เรือสัตหีบ
ขอชนะขอชนะ ผมอยู่กับท่าน
ภายในกี่นาที
จะฝากให้ใครกับ
ไม่เกินห้านาทีครับสองลูก
ฝากเขาคนนี้เลยครับนาวาตรี
เชื่อไหมครับว่าเรื่องจริง ผมอยู่กับหลวงพ่อตากมารอดตายเพราะท่านโดนอยู่ใต้โดนระเบิดสองครั้งโดนยิง
ครับเชิญครับ
โดนยิง
บนเวที
สองครั้งโดนระเบิดหนึ่งครั้งโดนวางยาหนึ่งครั้งรอดตายครับเป็นรถมินิแม็ก มีคนมาซื้อคน
รุ่นไหน
คนจันทร์นี่แหละรุ่นนี้แหละ
รุ่นที่อะไร
องค์นี้แหละ
รุ่นที่
องค์นี้แหละ องค์นี้แหละ
รุ่นหนึ่งสาม
นี่ครับ บอกคำเดียวผู้คนมันซื้อรถเลย
เพื่อนเติมเขา
เปลี่ยนรถซื้อรถเลย รถระเบิดโดนยิงไม่เป็นไรเลย